สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะ พี่นาจะพาพี่พี่น้องนะคะ ไปดูต้นพิกุลของพี่นาจ้า โอ้โห บอกเลยนะ ของรักของหวง รักมากๆเลยค่ะ ก็ เอฟ ซี นำมาให้ถึงบ้านเลยเนาะ พี่นาก็กลัวเขาจะเป็นอะไรเนาะ โอ้โห ดูแลอย่างดีค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ต้นพิกุลนะคะ เป็นไม้ขนาดกลางนะคะ ทุกคนสามารถที่จะปลูกในบริเวณบ้านได้นะคะ ให้ร่มเงานะคะ แล้วก็มีดอกที่หอมตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็ให้ดอกตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ดอกของเขาจะเป็นกระจุกกระจุกนะ อยู่ตามซอกใบเนาะ ดอกเนี่ยให้ดอกอ่า วันเดียวก็จะร่วงโรยไปนะคะ แต่ว่าให้ทั้งปีเลยเนาะ ก็เป็นไม้โบราณไม้มงคลนะ หายากด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่นาจะพาไปชมเนาะ คนรักต้นไม้จะถูกใจมากเลยค่ะ นี่พิกุลต้นนี้เนาะ นี่ยังไม่โตเท่าไหร่แล้วค่ะทุกคน เขานำมาให้ก็สักประมาณคืบกว่าๆค่ะ ต้นยังเล็กอยู่เลยนะ ก็ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะ ก็โตได้ประมาณเท่านี้เองนะคะ ก็ เขาอาจจะแบบว่าได้แดดน้อยเกินไปนะ เพราะว่าในไร่ในสวนของพี่นาจะแบบว่าลมครึ้มนะคะ หาแดดส่องลำไรก็น้อยมากๆเลยนะคะนี่ แต่ก็งามงามค่ะทุกคน โอ้โห ชอบมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการนะคะ ไม้ให้ร่มเงาแล้วก็ให้ดอกที่หอมนะคะ แล้วก็ไม้มงคลด้วยนะ ก็แนะนำต้นพิกุลเลยค่ะ รากของเขาก็จะไม่ใหญ่ไปแชงไปแยงตัวบ้านนะคะ เป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะสำหรับที่จะปลูกบริเวณบ้านเนาะ พี่นาก็นำมาปลูกในสวนค่ะทุกคน ปลูกในสวนเนาะ ในสวนนี่ยังมีอีกหลายชนิดมากเลยนะสำหรับไม้มงคลไม้โบราณนะ แล้วก็พี่นาก็จะทยอยนำมาให้ชมกันนะคะ ก็เป็นคนที่รักต้นไม้มากๆค่ะทุกคน แค่เห็นใบของเขาเนี่ยพี่นาก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ก็ คงจะมีคนที่แบบว่ารักต้นไม้ชอบต้นไม้เหมือนกับพี่นาเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ